บทเรียนจากลิโป้ การทำงานเป็นทีมช่วยให้เก่งขึ้นได้ ถ้าอยากรู้ว่าหมายความว่ายังไงเนี่ย กดติดตามไว้เลยครับผม แล้วมาฟังกัน ลิโป้เนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่เก่งแค่คนเดียว ก็คือคิดว่าตัวเองอ่ะเจ๋งเก่ง ไม่ต้องมีทีมก็ได้ หลังจากที่ลิโป้เนี่ยได้สังหารตั๋งโต๊ะ ส่วนลิฉุยกุยกีเนี่ยก็มายึดอำนาจ ทำให้ลิโป้เนี่ยก็ต้องหนีไป แล้วก็ชีวิตก็ต้องเร่ร่อนนะนะ เอ่อ ไม่มีเมืองที่จะอยู่ จนได้มาเจอกับตันก๋ง กุนซือ ทำให้สไตล์การรบเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควร ไม่ใช่แบบรบพุ่งประจันหน้าแบบเมื่อก่อน ทำงานให้มีใช้คำว่าทีมแล้วก็ระบบเนี่ยมากขึ้น จนยึดเมืองของโจโฉได้ โจโฉเนี่ยตอนนั้นก็เหลือเมืองแค่สามเมือง ส่วนใหญ่ก็เป็นของลิโป้นะนะ โจโฉเนี่ยก็ต้องมาตีเอาเมืองคืน แต่ด้วยความที่ลิโป้เนี่ยคิดว่ายึดเมืองส่วนใหญ่ได้แล้วนะ ก็โรคเก่าน่าจะกำเริบนะ แล้วคิดว่าตัวเองแบบเจ๋ง คิดว่าตัวเองลำพองอะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายก็ไม่ฟังตันก๋ง เพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยตัดสินใจดีแล้ว ไม่ต้องฟังทีมก็ได้ สุดท้ายก็ต้องแพ้ต่อโจโฉ ก็โดนประหารทั้งลิโป้แล้วก็ตันก๋ง นี่แหละครับ การทำงานเป็นทีมเนี่ยช่วยให้เก่งขึ้นได้